นี่หว่านใหม่พี่น้อง ตัวนี้หว่านใหม่นี่ หุ่นก็กำลังขึ้น ว่าสิมาเอาหุ่น ฝนก็เริ่มทยอยมาละ หาเปลี่ยนแผนหาวิธีใหม่ จัดการรุ่น อย่างรุ่นนี้ นี่พี่น้อง ปกไว้แดดเผา กันแดดพี่น้อง กันแดด กำลังหน่วยสิหล่นขวนก็มี มื้อนี้ก็มาคู่เช้าพี่น้อง หวาน มาคู่เช้า มาเก็บแตงหล่นขวนหลุดขวน ลอกหญ้าแห้วหมูอยู่ในบิ่งนาพี่น้อง ออกดอกแล้วก็จบแค่นี้ล่ะพี่น้อง บ่สูงกว่านี้ จากนั้นก็สิเริ่มเถา เริ่มเหี่ยว เริ่มตาย โอ้ นี่บ่ทันหล่นขวนบ่ โอ้โห นี่ลูกนี่ลูกใหญ่พี่น้อง หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันหลุดขวนอยู่ มาเด้อพี่น้อง มายื้อมายามเด้อ อยากกินแตงไทย สุกหวานๆ อยากได้แตงจิ้ม อร่อยอร่อย มายามฮักหลายเด้อ มา มาพี่น้อง อยู่หัวไฮ่ปลายนามีพอได้อยู่ได้กินอยู่ ขามเปรี้ยว ลงไว้บักขามเปรี้ยวพี่น้อง ลงไว้ในอนาคต ได้ใส่ได้สอย ลงไว้เบิดพี่น้อง เดี๋ยวสิเตรียมหาแนวมาลงไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห อันนี้ก็ยังบ่ทันได้หล่นขวนอยู่นี่ เหลืองอร่ามอยู่นี่ ขวนบ่ทันหล่นพี่น้อง ไว้ พรางแสงไว้จักหน่อย แดดมันแฮง แดดแรงมากเลย พอดีแล้วพี่น้อง อยู่จังพังแล้ว หญ้าแห้วหมูอยู่จังพังแล้ว พอดีน้ำพอดีตอน อันนี้พอดีน้ำ ย่างส้ม ย่างเลาะ เลาะเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เลาะ หัวไฮ่ปลายนะ โอ้ อันนี้ยังบ่ทันโลนพี่น้อง แต่เพิ่นนี่โลนแล้วนี่ ขวัญหลุดแล้วนี่ บ่ถือเอาไปพร้อมเหรือ บ่ย่างได้นำทางเก่า ถือไปพร้อมเลย คาดว่าตกมาให้ซ้ำกันนี่ก็น้ำทั่วเบิดล่ะพี่น้อง เกิด อยากดัก น้ำขุ่มขึ้นท่วมนี่ก็ซ่อมแซม อันนี้เป็นม่วงกะล่อนพี่น้อง ม่วงกะล่อนกินกับข้าวเบิดเท่านั้นพี่น้อง สุกหอมหวาน มักคักฮักหลาย มักหลายคันว่าบักม่วงกะล่อนกินกับข้าวนี่ แซ่บ ม่วงโบราณ <laughs> สิได้มาตัดหญ้าแล้วล่ะพี่น้อง หญ้ารุ่นแรก ฮะ โอ้ นี่ก็เหลืองอร่ามเลยนะเนี่ย เหลืองอร่ามเลยพี่น้อง แต่บ่ทันได้หลุดขวัญอยู่ ยังบ่ทันหลุดขวัญพี่น้อง เอาพรางแสงไว้ พรางแสงไว้ แดดเผาแล้วก็ มันก็ยากพี่น้อง คันแดดเผาแล้ว แตงก็บ่แม่นมีพันธุ์เดียวเด้อพี่น้อง เอาเตาะอยู่เนี่ย บักอือพันธุ์บักอือ <laughs> ฮักหลาย โอ้ บักขามนี่ใหญ่เร็วพี่น้อง ติดเร็ว นี่มะขามนี่ ลงบักขามหวานไว้นำ บักขามเปรี้ยว บักขามส้มก็มีพี่น้อง โอ้ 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 เอามาสามมาแซมเลย เห็นแต่ยอดใบวีพีวีพี่น้อง ว้าย ว่ามันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ บ่แม่นบ่บักแตงเนี่ย หน่วยน้อยก็มีจน พี่น้องเอ้า บักแตง แฝดตัวเนี่ย โอ้ว่ามันสองหน่วย มาได้แค่มันหน่วยเดียว สองจุกพี่น้อง แปลก แต่จริง เอ้า นี่ ว่าฮักหลายตัว นี่แปลกแต่จริง หน่วยสองสั้น ปกไว้ ปกไว้หลายก็เจ้าของบ่เห็นเด้ โอ้ยห้อยหนูมาแทะเราพี่น้อง อ้ายบ่ทันโลนขนง่ายได้หลายมืออยู่เด้นี่ โอ้ยเนี่ยแหละแนวสร้างหลายอ่ะ แนวสร้างแหงตัวนี้ ปกไว้ปกไว้ เอาหญ้ามาปกไว้ ตัวหนูกันนะ ตัวหนูมันกัน เสียงคือเห็นดีแท้ จุดนี้รู้สึกว่าจุด ดกพี่น้อง หลายหน่วย อยู่ใต้นี่ก็มีที่ใดบุเนี่ย มายามเด้อ ใครอยาก แตงไทย ใครอยากแตงไทย ไปเฮ็ดบงเฮ็ดหวาน มายามฮักหลายลวด ปลูกไว้สำหรับพี่น้อง นำหัวไร่ปลายนา ปลูกไว้ โอ้ โอ้โหมัน โอ้แสดงว่าล้นไปพุ่นตัวนี้ เออ มา มาสวย ลูกก็สิได้ไปโคราชอีก